สูง
น้ำสูงเนาะ อืม น้ำไม่ท่วมโอ้
บอยก็ไม่สั่งเนี่ยไม่มีใครสั่ง
แถวที่จอดรถน้ำท่วมเลย นะ พี่ครับสวัสดีครับ ผมบ่าวยงพาเลาะครับมาดูเสื้อยืดสวยๆที่ตลาดอารันตลาดโรงเกลือครับ อยู่กับเจ๊คนสวยเจ๊จัน ถามบอยดิสิเจ๊
ถามศูนย์เก้าเก้าก็เอาอีก
เอาไหมหาถามดู
ยัง กำลังโทร
นะ นี่ครับของ เป็นเสื้อยืดมือสองสภาพเกรดเอด้วยนะ สวยมากๆครับ
ฮัลโหลพี่วันนี้รถมานะ จ้าฝนตก
น้ำท่วม
อ๋อ ไปดูเขา จ้าพอดีเห็นรถมา จ้าจ้า ยังยังไม่หมด
<laughs> แล้วน้ำมันจะลดเร็วไหมล่ะเจ๊เนี่ยฮะ เออ
รถได้
เที่ยงหมดแล้วนี่เบิ่ง
แต่เมื่อคืนน้ำน้ำเยอะนะ
ฝนตกฝนตกแรงไหม
แรงมากเลย
แรงมากตกตอนไหนหรือตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน
เออ
ตกแรงเลย
นี่นี่เนาะนั่นน่ะน้ำน้ำท่วมของเขานั่นไหม
จ้า ท่วมที่
อืม
ท่วมเยอะได้อยู่ข้างในข้างใน
นั่นนั่นเออนั่นน่ะท่วมผ้าเขาเนาะ
จ้า เพราะ เพราะว่าเมื่อคืนอะตก
อืม
ตกหนักเลยอะแต่ร้านหนูสูงนะหนูนอนสบายเลยพี่น้ำมาถึงนี้นะ
ใช่ ถึงนี้นะนี่เออนี่อืม
จ้า แล้วของต่ำๆอ่ะ
ขึ้น ขึ้นประมาณห้าสิบเซนนู่นแล้วนะ
เปียกหมด จ้า
อืม อื
ข้างในอ่ะ
ม ของเจ๊มันสูงมันไม่เป็นไรหรอกแต่อย่างงั้นถ้าของถ้าใครต่ำเนาะน้ำท่วมเนี่ยเสียหายหมดเลย
จ้า ที่ปีที่แล้วนะหนูงงนะหนูซื้อของมาเป็นพันนะสวมเยอะของเยอะสวมทั้งหมดเลย
สวมไว้เลยเออ
ค่ะ
เออ
หนูกลัว แต่ว่า
ของเจ๊นี่มันไม่เป็นไรหรอกมันสูงอยู่
จ้ามันสูงแต่หนูกลัว
อืมไม่ควรไม่สูงดี ตายตายไม่มีที่วางของเลยดิ
อ๋อ
เขาจะเอาของมาส่งยังไม่รับเราเลย
พี่ทำไมไม่มาจอด
จอดไหนมันก็เปียกเหมือนกันหมด
อ๋อ
อืม กินข้าวยัง
ยัง
ไหนลูกเป็นไหนหมดนะไม่ยังไม่ตื่นบ่
นอน จ้ายังไม่ตื่น
อ๋ออากาศดีนอนเลย